วันนี้นะครับผมมีรถไถสวยๆหนึ่งคันนะครับมาแนะนำนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นคูโบต้ารุ่น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบ Direct Injection ครับตัวนี้นะครับจดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นรถบิ้วใหม่นะครับเช็คสภาพใหม่เช็คร้อยนะครับคันนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นสำหรับใครที่เอาไปไว้ดันนะครับไว้ไถนะครับไว้ปั่นนานะครับตัวนี้ถือว่ากำลังแรงม้าเยอะนะครับทำงานไร่ได้สบายๆนะครับใครสนใจนะครับสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาททางร้านเราขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับส่วนยอดจัดคันนี้นะครับจะจัดได้สูงสุดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับจัดได้สูงสุดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ลูกค้า เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับก่อนทดสอบระบบรีวิวการทำงานเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมพาดูสภาพรอบๆคันก่อนนะครับก็อันดับแรกนะครับก็ดูนะครับพวกลูกหมากนะครับ อ่าพวกลูกหมากนะครับต่างๆซีลล้อต่างๆเก็บให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ยางสวยๆครับใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเช็คสภาพพร้อมใช้ นะครับหน้าใบมีดนะครับตัวนี้คมใบมีดใหม่นะครับคมใบมีดใหม่ ไฟนี่เปลี่ยนใหม่นะครับไฟตานี่หลายบาทเหมือนกันครับเบิกศูนย์ใหม่นะครับตัวนี้นะครับมูลค่าการเก็บงานนะครับที่อัดเข้าไปให้ลูกค้านะครับไม่น้อยกว่า แปดหมื่น บาทเลยนะครับถ้าใครซื้อหกสิบนะครับซื้อได้ราคา สามแสนป้ายนะครับถึง สี่แสน ต้นนะครับก็ถือว่าคุณซื้อในราคาที่ยังไม่ได้เก็บสภาพแต่อันนี้ก็คือเราเช็คให้พร้อมใช้นะครับหางเป็นผันตาช้างนะครับ ดี เอช นะครับ สองสี่หก เอช ดับเบิลยู นะครับท้ายเก็บงานสวยๆนะครับมาพร้อมกับผานหกเดี๋ยววันนี้ครับทดสอบระบบนะครับรีวิวการทำงานให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับตัวนี้ ไมล์ชั่วโมงไม่ขึ้นนะครับไมล์ชั่วโมงไม่ขึ้นนะครับหน้าปัดช็อตแต่ว่าระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับ เชิญชมครับ ใบมีดครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับหกสิบแรงม้านะครับ แปดเกียร์เดินหน้านะครับสี่เกียร์ถอยนะครับ ในสนามทดสอบครับ เครื่องดีนะครับเครื่องท้ายก็ถือว่าเงียบดีเหมือนกันนะครับ ไมค์ตัวหนึ่งจะอยู่ที่ผมนะครับไมค์ตัวหนึ่งก็จะอยู่ที่กล้องนะครับอ่าให้ลูกค้าได้ฟังเสียงนะครับรอบๆตัวรถแล้วก็เสียงผมที่นั่งอยู่บนรถนะครับอ่ามันจะได้ยินเสียงผมบรรยายไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่เกียร์สี่โลนะครับผมจะลองไถในเกียร์สี่โลดูนะครับว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ อันนี้คือใช้เพลาเดียวนะครับทีนี้ตบสองเพลา นะครับสองเพลาทำงานครับผานลงลึกมากนะครับ ไปนิ่มๆครับไปนิ่มๆ ไปนิ่มๆเลยครับหกสิบแรงนะครับ ตัวนี้เป็นสี่โลนะครับเดี๋ยวผมไถในเกียร์สองไฮให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ ดูสองไฮมั้งครับทีนี้สองไฮนะครับผมใช้สองไฮบ้างนะครับ รอบถือว่าเร็วขึ้นครับสองไฮ เร็วเกินไปครับอ่าเร็วเกินไปนะครับผมก็โทษมาสี่โลเหมือนเหมือนเดิม นะครับเลี้ยงไม่ทัน แบบนี้เราจะเลี้ยงทันครับ ด้วยมันเป็นใบมีดใหม่ครับมันก็เลย ปรับ control ยากครับ อ่าบางทีมันกินดินลึกไปนะครับอ่า โอ้ นิ่มครับนิ่มๆนะฮะ อ่า หรือว่าคล่องตัวนะครับคันนี้เป็นรถที่เช็คที่บิวแล้วนะครับราคาก็ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเล่มชุดโอนครบนะฮะ ดูเพลาท้ายครับทีนี้เอาปั่นท้าย พี ที โอ นะครับ อ่า เอาปั่นท้ายทำงานปกติครับทีนี้ดูนะครับ ระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์ระบบเครื่องยนต์ครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็พากันเช็คกันดูนะครับ วันนี้ผมนำเจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ มารีวิวครับไม่มีเวลาได้รีวิวสักทีนะครับไม่ได้ใส่อ่าตัวคัดท้ายไว้วันนี้ก็เอาคัดท้ายใส่แล้วเรียบร้อยนะครับซื้อรถวันนี้นะครับแถมหน้าไฟด้วยนะครับ <laughs> อ่าดูนะ ร้อน อ่ะ นะครับวาล์วน้ำเปิดนะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง เปิดยากเหมือนกันนะครับ อืม อ่ะด้วยความชัดเจนครับ ให้ลูกค้าได้เห็นแบบชัดเจนกันเลยนะครับน้ำไม่ดัน นะครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกครับเป็นเครื่องยนต์หกสิบแรงม้าเทอร์โบนะครับปั๊มนะครับเช็คเปลี่ยนใหม่นะครับเครื่องนะครับชัดเจนนะครับ ไม่มีหลวมไม่มีไอนะครับนี่ครับอ่า ชัดเจนนะครับ อ่า ใครสนใจนะครับสำหรับหกสิบแรงม้าคันนี้นะครับราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับขอบคุณครับ